สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียน วิชานาฏศิลป์ไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ กลับมาพบกับอาจารย์สโรชาอีกเช่นเคยเลยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง การแสดงนาฏศิลป์ไทย เพลง ระบำกฤดาภินิหาร ประวัติความเป็นมาของการแสดงระบำกฤดาภินิหาร พร้อมทั้งฝึกร้องเพลง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์สโรชาจะมาสอนให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงระบำกฤดาภินิหารเฉพาะส่วนมือกันค่ะ ซึ่งจะใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าประกอบการแสดง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่น อาจารย์สโรชาอยากให้นักเรียนได้ฝึกร้องเพลง ระบำกฤดาภินิหารพร้อมกับปรบมือให้ตรงตามจังหวะหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนการร้องเพลงก่อนเริ่มฝึกการปฏิบัติท่ารำถ้านักเรียนพร้อมแล้ว สามารถร้องพร้อมอาจารย์ได้เลยค่ะ
พระโมแสน องค์อัปสรอมรแมนแดนสวรรค์ อินกฤดาภินิหารมหัศจรรย์ เกียรติไทยลั่นลือเลือง เรื่องรู้จริง ต่างเต็มตื้นชื่นชม สมนัต โอดเอื้อนอาจอวยพรสุนทรเสียงแก้วจำเรียงเสียงเพลงสะดุ้ ดี ดนตรีรีเรื่อย ประโคมประโลมลาน แล้วลีลา เริงรำ ระบำไร ก่อนกลีบกลายโปรยมารี สีประสาน พรมน้ำทิพย์ปรุงปน สุคนทาน จากรวาลช่ำชื่น รื่นรม
สำหรับการฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงระบำกฤดาภินิหารในป.6 นี้ อาจารย์สโรชาจะให้นักเรียนรำแค่ท่อนที่ 1 ตั้งแต่คำว่าปราโมทแสนจนถึงคำว่าเรืองรูจีนะคะ เราจะฝึกปฏิบัติเฉพาะส่วนมือและส่วนเท้านะคะ เราจะมาฝึกกันที่โรงเรียนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วฝึกพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากให้นักเรียนถือพานทองไว้ที่มือซ้าย ให้อยู่ระดับศีรษะหรือวงบนมือขวาจีบหงายระดับวงล่าง เอียงศีรษะไปทางด้านขวาพร้อมทั้งกดเอวกดไหล่ ท่านี้เรียกว่าท่าสอดสร้อยมาลา เราจะปฏิบัติท่าสอดสร้อยมาลาในช่วงของทำนองเพลงก่อนเริ่มเนื้อร้องนะคะ จากนั้นให้นักเรียนค่อยๆเคลื่อนมือขวาออกไปด้านข้างขวา พร้อมกับลดวง มือถือพานลงมา ให้อยู่ระดับวงล่าง แล้วค่อยๆพลิกข้อมือขวาขึ้นไปให้เป็นวงบน พร้อมทั้งเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายกดเอวกดไหล่ค่ะ เราจะปฏิบัติท่านี้ ในช่วงของทำนองเพลงนะคะ มือที่สอดสร้อยมาลาจะหมดที่มือขวานะคะ จากนั้นให้นักเรียนลดวงมือขวาลงมา จีบหงาย ให้อยู่ระดับวงล่างเท่ากับพานนะคะ แล้วค่อยๆเคลื่อนมือออกไปเป็นท่าตั้งวงบนเช่นเดิม พร้อมกับเปลี่ยนเอียงศีรษะไปทางด้านขวาค่ะ แล้วให้นักเรียนค่อยๆลดมือลงมานะคะ เป็นจีบหงายเช่นเดิมค่ะ ระดับวงล่าง พร้อมทั้งเปลี่ยนเอียงไปทางด้านซ้ายนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆพลิกข้อมือจีบ เป็นตั้งวงล่างค่ะ พร้อมทั้งเปลี่ยนเอียงไปทางด้านขวา แล้วค่อยๆนำมือที่ตั้งวงนะคะ ส่งจีบหลังค่ะ มือที่ถือพานอยู่นะคะ ค่อยๆเคลื่อนมือออกไปเป็นท่าตั้งวงบนค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนเอียงไปทางด้านซ้ายทันที กดเอวกดไหล่ด้วยนะคะ เนื้อร้องที่ว่า ปราโมทแสน อาจารย์สโรชาให้นักเรียน ค่อยๆเคลื่อนมือ ตั้งวงลงมาให้อยู่ระดับวงล่างนะคะ มือขวาตั้งวงระดับอก เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายนะคะ จากนั้นค่อยๆจีบคว่ำค่ะ แล้วพลิกจีบเข้ามาหาตัวนะคะ ให้อยู่บริเวณปาก พร้อมทั้งเปลี่ยนเอียงศีรษะไปทางด้านขวาค่ะ เนื้อร้องที่ว่า องค์อัปสรอมรแมนแดนสวรรค์ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ เริ่มต้นจากการยื่นมือขวาออกไปทางด้านข้างขวา พร้อมกับจีบคว่ำระดับไหล่ มือซ้ายที่ถือพาน ยื่นมือออกไปทางด้านข้างซ้าย ระดับไหล่งอแขนทั้งคู่นะคะ กดเอวกดไหล่ พร้อมทั้งเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นค่อยๆเคลื่อนมือจีบนะคะ ขึ้นไปเป็นท่าหงายมือ ไปทางด้านข้างขวา มือซ้ายจากที่งออยู่ แขนตึงระดับไหล่ พร้อมกับเปลี่ยนเอียงไปทางด้านขวานะคะ ท่านี้เรียกว่าท่า สอดสูงค่ะ เนื้อร้องที่ว่า ยินกฤดาภินิหาร นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติท่าเดิม คือท่าสอดสูง จากนั้น ย่อตัวลงค่ะ เนื้อร้องที่ว่า มหัศจรรย์ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ เริ่มจากการนำมือขวามาจีบปรกข้างทางด้านขวา เอียงศีรษะทางด้านขวา มือซ้ายงอมือเข้ามาหาลำแขน จากนั้นนำมือที่จีบนะคะ ค่อยๆเคลื่อนวงออกไปให้เป็นท่าตั้งวงบน แล้วเอียงศีรษะทางด้านซ้ายค่ะ ช่วงทำนองนะคะ อาจารย์สโรชาจะให้นักเรียนปฏิบัติท่าพมรเคล้า สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการเอียงศีรษะไปทางด้านขวา ตั้งวงบนที่มือขวา มือซ้ายนำพานมาอยู่ขนานกับวงขวา แล้วค่อยๆเคลื่อนวงไปทางด้านซ้ายนะคะ โดยนำพานไปตั้งวงบนแทน มือขวานำมือมาจีบ เข้าหาลำแขน เอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย เราจะปฏิบัติท่าพมรเคล้าทั้งหมด 4 ครั้ง จะหมดที่มือซ้ายอยู่บนนะคะ เนื้อร้องที่ว่า เรืองรูจี นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ เริ่มต้นจากการนำมือขวา ส่งจีบด้านหลังนะคะ เอียงศีรษะไปทางด้านขวา มือซ้าย ปฏิบัติท่าดังเดิม คือการตั้งวงบนไว้นะคะ จากนั้นค่อยๆเปลี่ยนศีรษะ มาเป็นเอียงทางด้านซ้ายแทนค่ะ พร้อมทั้งกดเอวกดไหล่ เรามาฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงระบำกฤดาภินิหาร เข้ากับทำนองเพลงกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วสามารถรำพร้อมอาจารย์สโรชาได้เลยค่ะ
ปราโมทแสน องค์อัปสรอมรเพนแดนสวรรค์ ยินกฤดาภินิหารมหัศจรรย์ เกียรติไทยลั่นลือเลือง เรื่องรู้จริง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการฝึกปฏิบัติท่ารำประกอบการรำเพลงระบำกฤดาภินิหารไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อาจารย์สโรชาเชื่อนะคะว่านักเรียนสามารถปฏิบัติท่ารำพร้อมกับอาจารย์ได้อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับนักเรียนในบางคนนะคะ ที่ยังปฏิบัติท่ารำไม่ค่อยคล่อง ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ เพราะเราเพิ่งฝึกปฏิบัติกันนะคะ เทคนิคการจดจำท่ารำของอาจารย์สโรชาคือหมั่นฝึกซ้อมการรำอยู่เป็นประจำและร้องเพลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้ตรงตามจังหวะเพลงค่ะ เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะสามารถปฏิบัติท่ารำเพลงระบำกฤดาภินิหารได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับการบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์สโรชาให้นักเรียนบันทึกวิดีโอท่ารำเพลงระบำกฤดาภินิหาร จากนั้นนำส่งในกลุ่มไลน์วิชานาฏศิลป์ไทย และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์สโรชาขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งอาจารย์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ